ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ ssc-services.Diy หรือสุขประเสริฐเซอร์วิส .Diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเอง นานมากแล้วนะครับที่เราไม่ได้คุยกันถึงเรื่องอาการเสียของเครื่องซักผ้ากันเลย วันนี้เรามาคุยกันสักหน่อยหนึ่ง เกี่ยวกับอาการเสียของเครื่องซักผ้าฝาหน้า ยี่ห้อ Samsung ทั้งแบบธรรมดาและก็แบบอินเวอร์เตอร์ อาการเสียที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือการขึ้นรหัสหรือขึ้น Code tE tE1 แล้วก็ tE2 ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราพบเจอกันเนี่ยเราจะเห็นรหัส tE กับ tE2 กันจะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะฮะความหมายของ tE ก็คือลักษณะอาการที่ฟ้องว่าการตรวจจับอุณหภูมิเนี่ยตรวจจับหรือตรวจสอบไม่ได้นะครับนะฮะต้องบอกไปก่อนว่าเครื่องที่จะขึ้นรหัสพวกนี้ได้เนี่ยเป็นเครื่องที่มี Air Wash หรือมีการเป่าลมร้อน หรือเป็นเครื่องที่แบบซักได้อบได้ภายในตัวนะครับที่จะขึ้นรหัสพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูสาเหตุแล้วก็วิธีแก้ไขกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ไขมันได้ยังไงนะครับสำหรับอาการ tE tE1 tE2 นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะเครื่องซักผ้าฝาหน้าของ Samsung เนี่ยมันจะมีทั้งรุ่นแบบที่ใช้มอเตอร์แบบสายพาน มอเตอร์ธรรมดาที่มีสายพานนะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์ Direct Drive หรือที่เราเรียกว่า Inverter นะผมจะแยกอย่างนี้ว่าที่ผมเคยเจอมาเนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่ใช้มอเตอร์แบบธรรมดาที่ใช้สายพานเนี่ยส่วนใหญ่รหัสที่เราจะพบเจอเนี่ยก็คือรหัส tE2 นะฮะส่วนถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์หรือมอเตอร์ Direct Drive เนี่ยเราจะพบกับรหัส tE ธรรมดาไม่มีตัวเลข อันนี้ผมแยกไว้คร่าวๆนะฮะอาจจะตรงหรือบางรุ่นอาจจะไม่ตรงก็ต้องขอออกตัวไปก่อนณที่นี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้ คราวนี้เรามาดูกันซิว่า สาเหตุ จริงๆเนี่ย มันเกิดจาก อะไรนะครับ ในเครื่อง รุ่นของ Samsung ฝาหน้าเนี่ยที่มีอบลมร้อนหรือว่ามีซักอบอยู่ในตัวเนี่ย ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีฮีเตอร์ แล้วก็ blower ซึ่งเป็นตัวเป่าลมร้อนสำหรับเป่าลงไปในถังนะครับ ในส่วนประกอบของตัวมันเนี่ย ก็จะมี มอเตอร์ นะครับแล้วก็มี blower แล้วก็มีฮีเตอร์ พอฮีเตอร์ทำงานเนี่ยมันก็ร้อนนะครับ พัดลมก็จะเป่าลมร้อนเนี่ยลงไปในถัง โดย มีการตรวจสอบอุณหภูมิเนี่ยไม่ให้มากจนเกินไปเนี่ย โดยมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนอยู่นะครับไม่ให้เกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดวันดีคืนดีเนี่ย เครื่องเปิดมาปุ๊บ ใช้งานไม่ได้ แต่ขึ้นรหัส TE หรือ tE2 เราก็ต้องมาดูครับว่าตรงเนี้ยมันเกิดจากสาเหตุเจ้าตัวนี้แหละ แต่มีแต่นะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยที่ผมเจอบ่อยๆเนี่ยจากประสบการณ์ในการซ่อมนะครับ เจ้าตัวเซ็นเซอร์หรือตัวตรวจจับอุณหภูมิเนี่ย มักไม่เสีย นะครับไม่เสียครับ คุณซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนก็ไม่หายนะฮะ สาเหตุมันเกิดจากอะไรล่ะ สาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะครับนะ บนหัวของ blower หรือตัวพัดลมเป่าลมร้อนเนี่ย เราจะเห็นว่าจะมีซ็อกเก็ตอยู่2ตัวนะครับ ซ็อกเก็ตตัวที่เราต้องสังเกตเนี่ยก็คือซ็อกเก็ตตัวสีดำซึ่งมีสายต่อไปฮีเตอร์ซึ่งเป็นสายสีฟ้า นะครับอีกปลายทางด้านหนึ่งอาจจะเป็นสายสีดำแดงหรือเป็นสายสีดำ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เจ้าซ็อกเก็ตตัวเนี้ย ส่วนใหญ่เนี่ย สายไฟเนี่ยมักจะขาดในหรือ ต่อไม่ถึงกันนะครับ เหตุผล ที่มันต่อไม่ถึงกันเนี่ย ก็เพราะ คุณฟังดีๆนะครับว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยแต่ว่ามันเป็นไปแล้วแล้วก็มันเกี่ยวข้องกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ โช้ค นั่นเองครับนะฮะ ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อันนี้ผมวิเคราะห์นะฮะ ใช่หรือไม่ใช่เนี่ยคุณก็ลอง คิดตามแล้วก็พิจารณาดู นะฮะ เมื่อโช้คเริ่มเสื่อมสภาพนะครับไม่สามารถซับแรงได้ เครื่องก็จะโยกหรือจะกระแทกข้าง นะครับเพราะฉะนั้นสายไฟ ที่อยู่กับซ็อกเก็ตของ เจ้า ตัวตรวจสอบอุณหภูมิความร้อนเนี่ย มันก็ถูกดึง ภายใน ซึ่งจริงๆเราไม่รู้หรอกครับว่ามันดึงจริงไม่จริงอ่ะ แต่ผมวิเคราะห์แล้วอ่ะมันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ พอดึงไปดึงมาสายมันก็ต่อไม่ถึงกัน นะครับ จึงเกิดรหัส TE และ TE2 ตามมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย จากประสบการณ์ที่ผมซ่อมเนี่ย ผมไม่เคยเปลี่ยนเลยเจ้าตัวจับอุณหภูมิ แต่ในบางกรณีนะครับบางท่านอาจจะเจอ หรือที่ศูนย์เนี่ยเขาก็อาจจะเจอหรืออะไรนะอันเนี้ย ผมไม่รู้นะแต่ที่ตัวผมเจอเนี่ยผมไม่เคยเจอว่า ตัวจับอุณหภูมิเนี่ยเสียหรือมีปัญหา นะครับ นะและสาเหตุที่เกิดมาเนี่ย ผมวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันน่าจะมาจากโชค ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับ เพราะฉะนั้น เรามาดูวิธีการแก้ไข ทำได้ง่ายๆเลยครับนะฮะ โดยการ คุณตัดเอาซ็อกเก็ตนั่นนะ หรือหัวเสียบนั่นนะออกไป นะครับตัดออกไป หรือถ้าคุณยังไม่แน่ใจเนี่ยคุณก็อาจจะใช้มิเตอร์นะครับตั้ง R คูณ 1หรือใช้มิเตอร์ตัวเลขตั้งแบบเสียงวัดความต่อเนื่อง ลองวัดดูก่อนก็ได้นะครับ นะเพื่อให้แน่ใจ จากนั้นเนี่ยพอคุณตัด เจ้าหัวเสียบ ออกแล้วเนี่ย คุณก็ต่อตรงมันเข้าไป นะ ในวิดีโอเนี่ยผมไม่มีวิธีการต่อตรงไว้นะครับแต่อธิบายไว้แบบเนี้ย ก็คงพอที่จะ ทำกันได้นะครับคือตัดซ็อกเก็ตออก แล้วเราก็ต่อเข้าไปตรงๆนะครับ แล้วก็ลองทดสอบเครื่องดู ส่วนใหญ่ หายครับ หายเป็นปลิดทิ้งเลยครับนะ TE ไม่กลับมาอีกเลย แต่คุณอย่าลืมต้นเหตุนะครับ คุณไปตรวจเช็คโช้คดูด้วยว่าโช้คคุณน่ะ มีปัญหา เสื่อมสภาพหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนโช้ค ทั้งคู่นั้นนะออกไปด้วย นะครับ ถ้าเป็นถังใหญ่ๆหน่อย12กิโลคุณก็ต้องเปลี่ยนทิ้งทั้งหมด4ตัว ถ้าเป็นถังเล็กก็2ตัว นะครับตามนั้น การขึ้นรหัสพวกนี้และอาการเสียที่ผมนำมาบอกเนี่ย ผมเจอมาจากเครื่องจริงๆแล้วก็ นำมาบอกเล่าสู่กันฟัง เพื่ออาจจะได้เป็นทางลัดนะครับคุณจะได้ไม่ต้องงม หา นะ หรือ สำหรับช่างมือใหม่เนี่ยหรือผู้ที่สนใจเนี่ย ก็สามารถ นำวิธีการเนี่ยไปใช้ได้นะครับคุณจะได้ไม่ต้องปวดหัว นะครับนะ บางครั้งมันก็อาจจะไม่มีตัวเสีย บางครั้งสาเหตุที่เกิดขึ้น เราก็คาดไม่ถึงว่ามันมาจากตรงนั้น นะฮะ แต่มันมีเหตุผลที่ไปที่มาของมันนะฮะ เพราะฉะนั้นคลิปตัวนี้ก็สรุปได้นะครับว่าการขึ้นรหัส tE tE1 หรือ 2 เนี่ย ของเครื่องฝาหน้า Samsung แบบที่มี แอร์ Wash หรือเป่าลมร้อน หรือมีอบในตัวเนี่ย ก็คือ ซ็อกเก็ตเนี่ยที่ต่อระหว่างตัวเซ็นเซอร์จับ ตรวจสอบอุณหภูมิความร้อนเนี่ย ขาดสายขาดใน นะครับ หรือถ้าเกิดมันเสียจริงๆเนี่ยก็เปลี่ยนก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นนะครับ จากนั้นคลิปนี้ก็คงจะจบ สั้นๆ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่านทุกๆคนตลอดไป กราบขอบพระคุณอีกครั้ง สวัสดี